ฉันแต่งหน้าไม่เป็นน่ะ
มามาเดี๋ยวฉันแต่งให้ก็ได้
เฮ้ย นี่หน้าฉันจริงๆเหรอเนี่ย
หยุดเลยนะ
คุณเนื้อทอง
กล้าดียังไงถึงมาแต่งหน้าในออฟฟิศ
ทำไมล่ะคะ
ก็ถ้าเกิดสามีฉันหน้ามืดมองพวกเธอแล้วนอกใจขึ้นมาฉันจะทำยังไงฮะไปลบหน้าออกเดี๋ยวนี้
น้องดาววีคิดสมาย
ว้า
ยายฟ้า
แหมขยันทำงานจังเลยนะวะ
ขยันอะไรเล่าไม่ใช่สักหน่อยว่าแต่ฟ้าเถอะทำงานมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะ ที่นี่อิสระดีจะแต่งตัวอะไรมาก็ได้ฉันชอบ
หืมถึงว่าสิแต่งตัวน่ารักมาทุกวันเลย
เทเดน
อะไรอะฟ้า
เครื่องสำอางไงฉันซื้อมาฝากเธอด้วยนะว่า เป็นผู้หญิงก็ต้องดูดีนะรู้ไหม รับไปสิ
เออ ขอบใจนะฟ้าแต่ฉันว่าฉันไม่เอาดีกว่าเธอเก็บไว้เถอะ
อ้าวทำไมล่ะวะเธอไม่ชอบหรอ
ชอบสิแต่ ฉันแต่งหน้าไม่เป็นน่ะ
โธ่เรื่องแค่นี้เองมามาเดี๋ยวฉันแต่งให้ก็ได้
จริงเหรอฟ้า
จริงสิ
ฉันต้องถอดแว่นไหม
ถอดสิถอดเลย เริ่มจากพาเลตตาก่อนแล้วกันนะ ขยับมาใกล้สิวะ หลับตาเลย หลับนิดเดียวพอ ได้ อืมสวยมาก
ฮัลโหลที่รักอยู่ไหนคะเนี่ย เอ้า พี่เดี่ยวไม่ได้อยู่บริษัทเหรอคะ อืมก็หนูกะจะมาเซอร์ไพรส์พี่ที่บริษัทนี่นา รอก็ได้ค่ะแต่พี่ต้องพาหนูไปกินข้าวที่ห้างนะ เย่โอเคค่ะรักพี่เดี่ยวนะจุ๊บจุ๊บ เอ๊ะ พนักงานที่นี่หายหัวไปไหนกันหมด ไม่เห็นมีใครมารอรับเนี่ยผู้จัดการเลย ผู้ขี้เกียจเอ้ย
เรียบร้อย เป็นไงบ้าง
เฮ้ย นี่หน้าฉันจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ เห็นไหมล่ะ แต่งนิดเติมหน่อย วาก็สวยขึ้นเป็นกองเลย
หุยขอบใจนะฟ้า ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือฉันจริงๆ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยแต่งให้ทุกวันเลย
เธอสัญญานะฟ้า
ทำอะไรกันอะ หยุดเลยนะ
คุณเนื้อทอง
กล้าดียังไงถึงมาแต่งหน้าในออฟฟิศ
แต่พวกเราแค่แต่งหน้าเองนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเสียหายซะหน่อย
ไม่ได้ ไม่ให้แต่งก็คือไม่ให้แต่ง
ทำไมล่ะคะ
ก็ถ้าเกิดสามีฉันหน้ามืดมองพวกเธอแล้วนอกใจขึ้นมาฉันจะทำยังไงฮะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวนี่คะ ผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวเป็นปกติอยู่แล้ว
มันไม่ปกติหรอกอย่า พนักงานระดับล่างอย่างพวกเธอ คงหวังจะไต่เต้าจับสามีที่เป็นผู้จัดการของฉันมากกว่า แต่เสียใจด้วยนะ แต่งยังไงก็คงไม่สวยเท่าฉันหรอก
เอ่อ คุณเนื้อทอง ใจเย็นๆก่อนนะคะ
เธอไม่ต้องมาพูด ไปลบหน้าออกเดี๋ยวนี้
เอ่อ ค่ะ
ไม่ต้องหรอกวา อย่าไปสนใจเขาเลย
นี่แก แกเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นเมียผู้จัดการและแกก็ต้องทำตามคำสั่งฉัน
คำสั่งเอาแต่ใจแบบนี้ไม่มีใครเขาทำตามหรอกค่ะ
ปากดีนะแก
ฟ้า เป็นอะไรไหมฟ้า
ไอ้พวกพนักงานปลายแถวยังปากเก่งฉัน ฐานะแกก็ดีกว่าแม่บ้านแค่นิดเดียวหัดสำเนียกตัวเองซะบ้าง
มันจะเกินไปแล้วนะคะคุณเนื้อทอง
แกไม่ต้องมาสารแหน่ คอยดูเถอะฉันจะเฉดหัวพวกแก ออกจากบริษัทให้หมด
มีเรื่องอะไรกันอะ
ผู้จัดการ
ที่รักคะ ดูพนักงานของคุณสิคะ มันแต่งหน้าแต่งตัวหวังจะมาเป็นเมียน้อยคุณน่ะ แล้วพอหนูจับได้จะให้มันไปลบหน้ามันก็มาว่าหนูแบบนี้หนูไม่ยอมนะคะ
นี่พวกเธอไปล้างหน้าออกซะ แล้วตั้งแต่นี้ไป ฉันขอออกกฎ ไม่ให้มีการแต่งหน้าในออฟฟิศอีก เพราะเมียฉันไม่สบายใจ รู้ไว้ด้วย
ผู้จัดการคะทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ ไม่ยุติธรรมเลย
แกเป็นแค่เด็กฝึกงาน ไม่ต้องมาเถียงฉัน
เห็นไหมล่ะคะพี่เดียว ขืนปล่อยไปแบบนี้อีกหน่อยคนทั้งบริษัทคงไม่เห็นหัวพี่แน่ ไล่มันออกไปเลยค่ะ
จริงของคุณ เธอ เก็บข้าวของ แล้วออกมาจากออฟฟิศฉันซะ
ใจเย็นนะคะผู้จัดการวาขอโทษค่ะ เดี๋ยววาไปลบหน้าให้ก็ได้ แต่ผู้จัดการอย่าไล่ฟ้าออกเลยนะคะ
อ๋อ ปกป้องกันดีนะใช่ไหม งั้นก็ออกไปทั้งคู่นั่นแหละ
สมน้ำหน้าอยู่ดีไม่ว่าดีพากันตกต่ำทั้งคู่
เสียใจด้วยนะคะ คุณคงไล่ฉันกับวาออกไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไม เธอวิเศษมาจากไหน ผู้จัดการอย่างฉันถึงไล่ออกไม่ได้
ฟ้า
ฮัลโหล คุณพ่อคะ หนูมีเรื่องจะแจ้งค่ะ
อุ๊ย ถึงกับฟ้องพ่อเลยเหรอเนี่ย
หนูจะแจ้งว่าพบคนในบริษัทของเรา ใช้อำนาจในทางที่ผิด คุณพ่อจะให้หนูจัดการเลยไหมคะ
จัดการให้เรียบร้อยเลยฟ้า พ่อไม่ยอมให้บริษัทเสียหายเด็ดขาด
นี่มัน เสียงท่านประเสริฐ เจ้าของบริษัทนี่
ฮะ เจ้าของบริษัท
ฟ้า อย่าบอกนะว่าเธอ
ใช่ค่ะ ฉันคือลูกสาวของคุณประเสริฐ ประธานของบริษัทนี้
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน
คุณเดี่ยว
ครับคุณฟ้า
ฉันขอสั่งพักงานคุณ ข้อหาพาคนนอกเข้ามาวุ่นวายในบริษัท และใช้อำนาจในทางที่ผิด
ไม่นะครับคุณฟ้า ผมขอโทษครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่าพักงานสามีฉันเลยนะคะ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ จำไว้นะคะ อย่าปล่อยให้อำนาจบังตาจนลืมเรื่องถูกผิด เพราะสุดท้าย มันจะมาทำร้ายเราซะเอง
เฮ้ยโดนพักงานแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนใช้จ่ายแล้วเนี่ยพวกเธออะไร
อ้าวก็หนูไม่รู้เลยค่ะว่าเขาเป็นลูกสาวท่านประธาน
ฉันไม่น่าโง่แต่งกับเธอเลย
ที่รักขอโทษค่ะ
โอ้
สั่งอาหารมาแต่แพงๆทั้งนั้น หารกันตกคนละกี่บาทคะเนี่ย
ใครว่าหารพี่สาวเขาจ่ายต่างหากล่ะ
แต่เราควรแชร์กันนะปีเตอร์
ไร้สาระ ถ้าเธอไม่จ่ายฉันจะให้ลูกชายฉันเลิกกับเธอเพราะคนบ้านนอกมันจน ไม่ยอมแม่ไม่ยอมจะให้ไปเจอแฟนแกที่ร้านอาหารข้างทางแม่ไม่ไปเด็ดขาดถ้าจะให้แม่ไปต้องร้านอาหารหรูระดับห้าดาวเท่านั้นแกไปคุยกับแฟนแกให้รู้เรื่องเลยนะตาปีเตอร์
ครับครับเดี๋ยวผมคุยให้
แล้วแฟนแกเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำงานอะไร
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณแม่ ผมเพิ่งคบกันได้แค่เดือนเดียวเองครับ ตัวจริงก็ยังไม่เคยเจอ คุยกันแต่ในวิดีโอคอล แต่คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เขาบอกว่าเขามีธุรกิจส่วนตัว น่าจะมีเงินเยอะครับ
ธุรกิจส่วนตัว ไม่ใช่มันหลอกแกแล้วจริงๆมันเป็นแค่พนักงานออฟฟิศนะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับคุณแม่ ผมสแกนแล้ว แล้วอีกอย่าง คนอย่างผมก็ไม่เคยถูกผู้หญิงหลอกเอาเงินครับ คุณแม่ก็รู้ว่าลูกชายคุณแม่ถนัดแต่หลอกคนอื่น
มันต้องอย่างนี้สิลูกแม่
คุณแม่สบายใจได้เลยครับ
โอเคลูกอย่าลืมนะต้องไปคุยกับมันให้รู้เรื่องว่าแม่จะไปแต่ร้านอาหารหรูเท่านั้นอย่าขัดใจแม่
ครับคุณแม่
ร้านสวยจังเลยเนาะพี่หมู ทำไมทำหน้าบูดแบบนั้นล่ะพี่หมู ไม่ยิ้มแย้มเลย
ก็จริงๆพี่ไม่ได้อยากมาที่นี่นะสิ แต่แฟนพี่เขาบอกว่าแม่เขาอยากมา ว่ารู้ไหม พี่ไปเช็คราคาอาหารร้านนี้มาแล้ว เมนูแต่ละอย่าง ราคาเป็นพันทั้งนั้นเลย พี่เสียดายเงินน่ะ
โถพี่หมู อาหารมันอาจจะอร่อยก็ได้ คิดในแง่บวกไว้สิ แล้วอีกอย่างนี่ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ครอบครัวแฟนพี่นัดกินข้าวทั้งที ทำหน้าทำตาให้มันสดใสหน่อยสิจ๊ะ นี่ยิ้มแบบนี้ ต้องยิ้มเยอะๆแบบนี้
พี่โอเคแล้วเยวา ขอบใจมาก
ดีแล้วพี่ ถือซะว่าเรามาให้เกียรติเขาก็แล้วกันเนาะ หวังว่าแม่แฟนพี่จะใจดี ไม่เหมือนแม่สามีในละครนะ
พอเลยเยวา พูดไปเรื่อย ไปไปนั่ง อ้าววาถอดเสื้อคลุมออกสิ
ไม่เอาอ่ะ หนูหนาว ใส่ไว้แบบนี้แหละ
ตามใจ
เชิญครับคุณแม่
ขอบใจลูก อืมได้กลับมาร้านโปรดของแม่สักที
ปีเตอร์
ลูกหมู
ใช่ ฉันเอง สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีเตอร์ผู้หญิงบ้านนอกสองคนนี้คือใคร
เออคือว่า
นี่แกอย่าบอกนะว่ามันเป็นแฟนของแก
ใช่ครับคุณแม่แฟนของผมเอง
ไหนคนไหนแฟนแก
เอ่อ พี่ลูกหมูค่ะ
หุบปากฉันไม่ได้ถามเธออย่าลิอาจมาแปลงวาจากับฉัน ปีเตอร์
ครับคุณแม่
ไหนแกบอกแม่ว่ามันน่าจะมีเงินเยอะไงธุรกิจส่วนตัวที่มันบอกคงไม่ใช่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามท้องนาหรอกนะ ถ้าเป็นแบบนั้นแม่ขอกลับดีกว่า คนอะไรกระจอกสิ้นดีไม่มีความเหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ของลูกชายฉันแม้แต่นิดเดียว
คุณคะทำไมพูดจากับพวกเราแบบนี้ล่ะคะ
นั่นสิคะ พูดเหมือนไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เอาซะเลย ส่วนพี่ก็อีกคน ทำไมถึงปล่อยให้แม่ของตัวเองพูดจาใส่พี่ลูกหมูที่เป็นแฟนของพี่แบบนี้ ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย
ไม่เอาวะ แม่คะ หนูไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไถนาแบบที่คุณแม่พูดหรอกค่ะ
และธุรกิจส่วนตัวที่คุณบอกล่ะคุณทำอะไรทำไมถึงแต่งตัวโลโซได้ขนาดนี้ใส่เสื้อผ้าไม่ให้เกียรติสถานที่เอาซะเลย
ฉันทำสวนทำไร่ ปลูกผักปลูกผลไม้ ส่วนสัตว์ที่เลี้ยงก็จะมีหมู ปลา แล้วก็ไก่ไข่ค่ะ
อ๋อเหรอ แล้ววันนี้มีไข่มาสักฟองไหมล่ะ ฉันจะได้เอามาละเลงหน้าพวกเธอ
หืมมันจะเกินไปแล้วนะคะเหยียดหยามกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมแกจะทำไมยายเด็กบ้านนอก
คำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอกทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ไม่ไหวแล้วทำไมมาสิมามา
สวัสดีครับคุณลูกค้า
พอก่อนดีกว่าครับคุณแม่ อายเขา
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะสั่งอาหารกันเลยไหมครับ
ปีเตอร์จะเอายังไง จะให้พวกฉันกลับไหม ถ้าแม่คุณจะมาดูถูกฉันกับน้องขนาดนี้ ฉันว่าฉันกลับเลยก็ได้นะ ไม่ต้องอยู่คุยมันหรอก
เออ กลับคอกไปเลย ชิวชิวไป
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป
เอาจะไปล้างมันทำไมล่ะลูกแม่เหม็นขี้หน้ามันจะแย่แล้ว
คุณแม่ครับ ไหนๆเราก็มาร้านหรูๆแบบนี้แล้ว จะกลับง่ายๆเหรอครับ เราตีเนียนหลอกให้มันจ่ายค่าอาหารให้ดีกว่า แล้วจะเอายังไงกับมันต่อค่อยว่ากันครับ
ก็ได้ลูก นี่พวกเธอ ไหนๆก็มากันแล้ว นั่งก่อนสิ เผื่อจะมีอะไรดีๆ ให้ฉันเปลี่ยนใจบ้าง ฉันไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น
อ่ะ นั่งสิลูกหมู
ไม่ใจร้ายอะไร ยิ่งกว่านางมารซะอีก
ไม่เอาอะนั่งก่อน
ขอเมนูด้วยครับ
ได้ครับ
โอ้ ต้มยำหม้อไฟนี่พันห้าปลากระพงนึ่งมะนาวนี่พันแปด
แล้วยังมีที่เหลืออีกสิบรายการเลยนะครับคุณแม่
ดีลูกดี แม่จะกินให้หนำใจเลย
ครับคุณแม่ เอาเลยครับ กินเลย
นี่นี่นี่แม่จะสดต้มยำ อืม
เป็นไงครับคุณแม่
อูมามิลูก ฉันต้องชิมก่อนทุกเมนู
ทำไมถึงสั่งอาหารมาเยอะจังคะ จะกินหมดเหรอ
กินไม่หมด พวกฉันก็ห่อกลับ
สั่งอาหารมาแต่แพงๆทั้งนั้น หารกันตกคนละกี่บาทคะเนี่ย
ใครว่าหาร พี่สาวเธอจ่ายต่างหากล่ะ
อะไรนะคะ หนูจ่าย
ก็ใช่ไงลูกหมู อาหารแค่นี้คุณไม่มีปัญญาจ่ายให้คุณแม่ผมหน่อยเหรอ ผมอุตส่าห์นัดมาเจอคุณแม่ผมทั้งทีเลยนะ
แต่เราควรแชร์กันนะปีเตอร์
แชร์อะไร ผมไม่รู้จัก
ใช่ ฉันไม่เคยสอนลูกชายฉันให้ทำอะไรแบบนั้น ไร้สาระ ถ้าเธอไม่จ่าย ฉันจะให้ลูกชายฉันเลิกกับเธอ
ทำไมถึงสอนลูกให้เห็นแก่ตัวแบบนี้ล่ะคะ
เขาไม่ได้เรียกเห็นแก่ตัว เขาเรียกวิถีคนฉลาด
คุณแม่ครับ ดูท่ามันทำทรงเหมือนจะไม่จ่าย เราจะเอายังไงกันดีครับ
แม่ว่าเลิกคบไปเถอะลูก เพราะคนบ้านนอกมันจน
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ลูกหมูที่คุณบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายแบบนี้ เป็นเพราะคุณไม่มีเงินใช่ไหม ยอมรับมาตรงๆเลยดีกว่าจะได้ตัดกันง่ายๆหน่อย เฮ้ยคุณแม่ครั้งนี้ผมน่าจะสแกนพลาดเลยไปคว้าผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่ไหนมาก็ไม่รู้ดีนะครับที่คบได้ไม่นาน ผมเลยได้เห็นท่าแท้เนื้อในมันก่อน
คนที่ต้องพูดคำนั้นควรเป็นฉันมากกว่า เมื่อกี้ถามถึงเงินใช่ไหม ฉันมี
มีเงินจริงด้วย
แถมเยอะด้วยนะครับคุณแม่
เป็นไงคะ ทีนี้จะเลิกดูถูกกันได้หรือยัง
เลิกแล้วลูกทีนี้แม่จะไม่ดูถูกพวกหนูแล้ว ถ้าแม่รู้ว่าหนูมีเงินเยอะขนาดนี้แม่ไม่ดูถูกหนูตั้งแต่แรกหรอก
หรอคะ
ใช่ลูก แปลว่าหนูมีเงินเยอะขนาดนี้ก็จ่ายให้แม่ได้สบายเลยสิลูก
ใช่ไหมลูกหมู
เงินน่ะมีค่ะแต่ไม่จ่ายให้นะคะ เพราะหนูกับลูกชายแม่ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
หมายความว่าไงลูกหมู
ก็หมายความว่าเราเลิกกันไงปีเตอร์
เลิกเลยเหรอ
ใช่ ไปว่ะพี่ไม่น่าพาแกมาเจออะไรพวกนี้เลยเสียสุขภาพจิตหมด
ไม่เป็นไรพี่หมูอย่างน้อยๆเราก็ได้รู้จักนิสัยคน ไปก่อนนะคะป้า ค่าอาหารจ่ายให้หมดนะคะเพราะพวกหนูไม่ได้กินเลย
ไปว่ะเราไปหาอะไรกินกัน
ได้ค่ะพี่หมู
เดี๋ยวก่อนสิลูกหมู
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ลูกหมูกลับมาก่อนค่าอาหารพวกนี้ผมไม่มีเงินจ่ายนะ
ลูกหมู
คุณแม่เราจะทำยังไงกันดีครับ
แม่ไม่รู้จะทำยังไงค่าอาหารได้กี่หมื่นเนี่ย
โอ้ยโถ่
ไม่น่าเลยเรา